สวัสดีค่ะวันนี้ต่ายพามาชมไฮไลท์การแข่งขันของลีกอเมริกาแอดเลตแอนลิมิเต็ดนะคะเป็นการแข่งขันในสัปดาห์ที่5แมตท,ที่2ค่ะเจเจนุสราต้อมคำของเราจะเป็นยังไงมาชมกันเลยค่ะครั้งนี้เป็นการแข่งขันระหว่างทีมลินหานนะคะเสื้อสีส้มนะมนะซึ่งเป็นทีมของเจเจนุสราค่ะ แข่งกันกับทีมของบรูคนะคะนูนวิลเลอร์ค่ะเสื้อสีม่วงนะคะนี่ค่ะทีมนูนวิลเลอร์กับทีมเลนิฮานค่ะตอนนี้เท่ากัน1ต่อหนึ่งคะแนนค่ะเขอะข้ามไปนะคะโอ้โหทีมนูนวิลเลอร์เนี่ย เขาเหนียวมากๆเลยนะทุกคนได้ค่ะสามเท่ากันค่ะยอดออกหรือเปล่า อ๋อไม่ออกนะคะได้เป็นคะแนนของทีมนันวิลเลอร์ค่ะอืมเขาตีมาโดนทัชเลยนะคะตีมาเอาทัชเลยค่ะนุสราเซตนะคะส่งให้ครูดค่ะ เลยหลังไปนี่ค่ะสำหรับมอลลี่แมคเคชนะคะเขาก็จะถนัดเล่นบอลเร็วแบบนี้นะคะอ่าบล็อกได้ค่ะอ่าสวยงามค่ะมอลลี่แมคเคชขึ้นกับเจเจนุสรานะคะแต่ว่าบอลมาโดนมือมอลลี่ค่ะโอ้สวยค่ะ เลนฮานตีลงไปหนักๆเลยนะคะอ่ารับพลาดนะคะลูกนี้อดิกสนก็ทำได้ดีค่ะเบอร์23นะคะ เซตอีกครั้งนะคะให้จอนสันเรียบร้อยค่ะได้เป็นแต้มค่ะโอ้โหเขาขึ้นสูงแล้วก็ตบสวยมากๆเลยนะคะเวลาเขากระโดดเนี่ยตบกระโดดได้สูงจริงๆค่ะ ลงที่ท้ายท้ายสนามเลยค่ะโอ้โหเดลัครูซอีกแล้วค่ะทุกคนตีเรียบเส้นเลยค่ะ They used a combination of Kayla Caffey and Marin Grote operating bon that Kayla ca. Caffey gets to start Ka. their certainly making it count. I mean what a start yeah. in this opening set for Team Nunnable. They're up 19-9 right now. We're going to 25. <laughs> <laughs> much needed side out by Team Nunnable. the end of match and that is still on the table so they want to make sure that they make a run here in this first set and close the door a little. Yeah, you can actually win two of the sets but not win the aggregate score. โ oh. อ้ห่างไปเรื่อยๆเลย,ยนะคะ20ต่อ10คะแนนค่ะอาดีเฟนได้นะคะลินเนฮานโดนบล็อกค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะครูสไป ออกหรือว่าลงอาลงนะคะได้เป็นแต้มของทางลินหานค่ะสังเกตการเคลื่อนตัวของผู้เล่นนะคะทุกคนเคลื่อนตัวเร็วมากเลยนะไม่ว่าผู้เล่นคนนั้นจะตัวใหญ่หรือว่าไม่ใหญ่นะคะเขามีการเคลื่อนตัวที่คล่องแคล่วว่องไวจริงๆค่ะสังเกตเบอร์ห้ามอลลี่แมคเคชนะคะเธอเคลื่อนตัวดีจริงๆค่ะนี่ค่ะต้องเร็วแบบนี้ค่ะสูงด้วยนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะเรียบร้อยค่ะ,คะสองแต้มติดนะคะสำหรับมอลลี่จอนสันไปค่ะดีเฟนได้อ่าเป็นแต้มของทางนุมวิลเ ER <อ>ล ER อร์ ER ER ค่ะเซตพอยต์ของทางนุมวิลเลอร์ค่ะ ลินหานตีลงไปโอ้โหเขาดีเฟนต์ได้ค่ะเหนียวจริงจริงโอเรโครสรับไม่ได้นะคะชนะไปก่อนค่ะในเซตแรกนะคะ25ต่อ14แต้มห่างกันเยอะมากค่ะทุกคนห่างกันถึง11แต้มเลย เซตที่ 2, 2แล้วนะคะนี่ค่ะต้องเร็วแบบนี้นะคะ 2> 2มอลลี่แมคเคชกับนุสรานะคะยังได้ผลเสมอนะการวิ่งไหลหลังแบบนี้นะคะ โอ้โดนบล็อกค่ะทุกคนโอ้โดนบล็อกค่ะแต่ดีเฟน์ได้ค่ะพูสอยู่ตรงตำแหน่งพอดีเริ่มใหม่นะคะ รุกไปใหม่ได้ค่ะสำหรับลินหานค่ะแก้ไขได้ดีมากๆค่ะเจเจเสร์ฟมาอ่าดีค่ะอ้าวกลายเป็นออกนะคะเมื่อสักครู่แต่นึกว่าลงนะต้องขออภัยค่ะแต่นึกว่าลินหานตีลงนะ ลีนิฮานหยอดไปโอ้บอลยังไม่ตายบล็อกจอร์นสันเรียบร้อยค่ะนี่ต้องตีแรงตีหนักอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะโอ้โหเดลคครูสทำไมก็เสิร์ฟดีจริงๆเลยนะเป็นแต้มของนุนวิลเลอร์ค่ะ เขาก็จะมีฉายานะคะบางคนเรียกว่าแม่ย่านะคะเดอราครูสเห็นในคอมเมนต์นะเขาบอกว่าแม่ย่าแม่ย่านะคะอ้าวมอลลี่แม็เคชนะคะวิ่งไหลหลังทําแต้มได้ค่ะ10ต่อ6แล้วค่ะทุกคนอีกครั้งหนึ่งนี่ยังได้ผลค่ะ สำหรับนุสรากับมอลลี่นะคะยังได้ผลค่ะต้องรับบอลแรกดีๆนะคะเจเจถึงจะเซตให้ได้สวยๆแบบนี้ค่ะอืมความันมาเลยค่ะสามเมตรหลังมาเลยค่ะ 12ต่อแปนะคะตอนนี้บอลเร็วค่ะดิกซ้อนยังได้ผลค่ะไม่จำเป็นต้องวิ่งไหลหลังนะคะส่งให้คนใกล้ตัวได้เลยไม่ทันค่ะลินเนฮาน I'm, I'm starstruck tonight. And by the way, I'm in, in Mesa, Arizona. You can get your tickets at Backslash tickets. Ah, that... i the the there was a touch, yes. But you're not going to see Betty Dan So far, they've kept her to just four points. I like that decision, Key, because obviously the set has to be perfect for the line shot. So to me, that's a harder shot to consider it yeah Good thanks for, thanks for that key because we were wondering how they've turned it around in 48 hours but when you're dealing with players at this elite of a level they're able to make adjustments that may take a college team for example a few weeks to transition through. Mm. De la cruz she's missed on her last two attacks De De ari cruz. a nice swing by ari cruz mm. how about nuzara going นักพาคชาวต่างชาติพูดเลยนะคะ Nice Wing by Ori Cruz นะคะคือขึ้นตีจากด้านข้างได้สวยมากๆค่ะนี่ดิกซันก็ทำได้ดีค่ะบอลเร็วค่ะมอลลี่ค่ะโอ้โหโดนเขาบล็อกได้ค่ะยอดมาจเจเจเข้าไปรับ Ori Cruz ตีไป c r u i s โอ้นานเลยนะคะสำหรับแต้มนี้เป็นทางนูวลเลอร์นะคะบอลไปโดนมือผู้เล่นของทีมลินหานแล้วบมันกระเด็นออกไปเนาะอ่าบอลเร็ว Molly McCage off That service line with authority. It was still worth seeing the server. we know what she is capable of. Yeah, MVP 3 Friday. Tomcom tried to dump it. Not when Rosenthal is in front of you. Yeah, looking for the touch. They're going to get it. Point Team Lenahan. You know and I'll tell you what Jenna Rosenthal making a case of MVP, 3, three made made yeah, we well that long There's a player executive committee that is very involved in all the decision making. Oh. It's, it's just been really a turning point professional volleyball. This will be the first professional league to complete three seasons here in the United States. Well, as you know, players in the United States at the Division one level and all they would love most are the all time great serving. Hilly puts it up. For oh. โอ้โหมันจริงๆค่ะทุกคนโอ้โหยังได้อยู่ค่ะบล็อกโอ้โหเจเจเซตค่ะกว่าจะได้นะแต้มนี้ใครเอ่ยโอ้โหสุดยอดมากๆค่ะ โอ้โหสุดยอดค่ะทุกคนการเล่นของทางลีกอเมริกานะคะนอกจากจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนตัวเร็วแล้วเนี่ยความเหนียวเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะคะ การรับการเสิร์ฟการทำแต้มดีมากๆค่ะยี่สิบสามต่อยี่สิบค่ะเอายี่สิบสี่ต่อยี่สิบค่ะไล่มาแล้วค่ะคัฟฟี่เซตพอยต์ทีมนันนิวเวลล์ อ่าพอบล็อกแล้วเขาก็รับได้ต่อนะคือความเหนียวเขาเนี่ยมากๆเลยนะเวลาเท่าที่ส่สังเกตนะคะเวลาที่จะมีตัวขึ้นตีนะคะก็จะมีอีกคนหนึ่งที่ไปรองบอลเผื่อว่าโดนฝั่งตรงข้ามบล็อกได้นั่นเองค่ะอ่าเกี่ยวมาได้ค่ะออริคร้สตีไปโอ้โหเหนียวมากอ่าเหนียวเหมือนกันค่ะเคาะข้ามไปรุกไม่ถนัด นี่ค่ะการทำแต้มแต่ละแต้มของหลีกอเมริกาเนี่ยคุ้มค่าจริงๆค่ะแล้วก็ชนะไปนะคะในเซตที่2 25ต่อ22คะแนนค่ะมาต่อกันที่เซตที่สามค่ะ With the receive, Dixon in the middle mm. got Kathy's hands, and it was good enough for the kill. Nice tip shot by Dixon. The cage, Hilly, oh, seven, Kathy, and yucka. Kathy terminates. Hit it right at Dixon. Dana Cruz stepped in for the receive, created an overpass. Noneviller couldn't put it away. Noneviller, ah. Uh. โอ้ห้าต่อเจ็ดแล้วค่ะสำหรับทีมเลยเนฮานนะคะตอนนี้เป็น7ต่อ8ล้ค่ะก็จะมีบางช่วงที่ใ่ตัดออกไปด้วยนะคะลิน e ฮานค่ะโอ้ Lenahan does the same. Oh. And De La Cruz out of the back row. Oh, look up in Cruz can see the hesitancy from the players. the last thing she wants. seems to pour on the points to try to catch Leah. block they Where they could make a run. Short serve. Kayla Cruz gets into the block and Willow Johnson is there. Five service errors for Team Lenahan tonight. And Lenahan gets a bigger Oh She had a big match. Friday was MVP one. Kayla Cruz attacks. ลินนาหานอีกครั้งหนึ่งค่ะสองแต้มติดค่ะทุกคนอ้าวเข้าไปดีฟินไม่ทันนะคะพยายามที่จะพุ่งตัวไปแล้วนะ รับรั o รับรรับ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 รอ b รับร่บรั e รับรับเับ่ับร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 ัอรับรับ n ับรับรับ o ั n ร o บรับรั e รับรบรับรั l รับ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  r ับรับรั o รับรับร o o ัรน่าจะ,ะ,ะทัชทัชมือผู้เล่นของทางรค่ะแล้วบอลรกรอ,อ,กไไอ,อระคะ่ะ โอ้ oh, เร็วมากเลยค่ะบอลเร็วนะคะบล็อกได้ค่ะอ๋อคือบล็อกแล้วบอลมันกระเด็นออกไปเนาะไม่ได้เป็นแต้มค่ะ Right. with the set McCain. Mm. It's Linahan who hits 20 points first. She's MVP two on Friday. Thought she had a kill. That's good D by Cruz. That's an Ari Cruz special right there. She's so good at that. Linahan. this time mm. gets the kill. Hit it right in front of Defend me mm. excuse me. And you want her ลินเนฮานยอดนี่สำเร็จค่ะขึ้นนำ21ต่อ20ลินเนฮานค่ะลงไม่เอยขึ้นนำเป็น22ต่อ21ค่ะโอ้่าจะชนกันแล้วนะคะ But Betty De La Cruz continues to have her, have her way with. 22 all going to 25. De La Cruz get around the block. on two the will give the point to team Nunavut anyway. Our leaderboard. And that is unexpected. We would not have expected that coming into the night. Dixon got it on the way down but also got into the net. So it is <laughs> point. Cruz, and Cruz ah, comes You've seen a little rotation. Nunaviller wins this point. Caffey attacking the cage, the joust with Caffey. Johnson hit hands. Ooh, oh, that violation. violation. Yeah, Nunaviller. 24 <coughs> none of It's actually Lindsay Stahlser. We're tied at 24. Loʠ Model oz quas จอหนสันไปโอ้โหเขาดีเฟนต์ได้ค่ะเจเจรับไปได้ลินเห์ฮนส่งให้อริครูซค่ะโอ้ดิกสนค่ะจอนสันตีหนักเรียบร้อยค่ะขึ้นนำก่อนนะคะเป็นย5ต่อ24ค่ะ giving her team the match. Set point for Linehan, also to end the match. <laughs> Cruz says, I'm not ready to stop. Johnson. <laughs> Johnson. Johnson <laughs> Alicia step right in. Formerly Alicia Glass, and she played at Penn State. อริคโฮสไปซินโอเวอร์นี่ค่ะชนะไปเลยนะคะเป็น27ต่อ25เมื่อสักครู่น่าจะเป็นดับเบิลบอลนะคะอ่าก็เป็นว่าทางลินหานี่เอาชนะไปได้หนึ่งเซตค่ะแต่ว่าทาง ทีมนูนวิลเลอร์เนี่ยเอาชนะไปได้2เซตแล้วก็ผลรวมเนี่ยมากกว่าด้วยนะคะทําให้ทางนูนวิลเลอร์เป็นฝ่ายเอาชนะทีมของเจเจนุสราไปได้นั่นเองนะคะเซตแรก25ต่อ14เซตที่2 25ต่อ12และเซตที่5 25ต่อ27ค่ะ วันนี้นะคะคนที่เป็น MVP นะคะมี3คนคนที่ได้ตำแหน่ง MVP นะคะคนแรกก็เป็นบร o คนูนวิลเลอร์กับตันทีม n ูนวิลเลอรนั่นเองค่ะคนที่2เดินลาครูสนะคะแม่ย่าของเรานะคะก็อยู่ในทีมนูนวิล l ลอนั่นเองและคนที่3ก็เป็น Molly m แ c a g e นะคะตัว MB บอลเร็วที่เล่นคู่ขาเอ่อเล่นเข้าขากันกับเจเจนุสราต้อมขำค่ะเกมการแข่งขันในวันนี้นะคะก็เป็นทีมเลนิหารของเจเจแพ้ไปนะไม่เป็นไรคะ่ะทุก ก็ถือว่าทุกคนทําผลงานได้เยี่ยมกันมากๆแล้วแต่ชื่นชอบการเคลื่อนตัวเร็วของนักกีฬาทุกคนชอบในเรื่องของการกระจายบอลน,นะคะชอบในเรื่องของการเสิร์ฟนะที่มีการเสิร์ฟที่ดีมากแล้วก็รับบอลแรกดีมากๆเลยทีเดียวค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคือวันที่7จเจเจนุสราต้มคํามีแข่งอีกเป็นแมชที่3ค่ะเดี๋ยวแต่ก็จะตัดคลิปเอามาให้ชมกันอีกนะอันนี้เป็นการแข่งขันของวิคที่5แมชที่2นะ ะะต้องบอกว่าสัปดาห์ที่5นี้วีคที่5นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะทุกคนเป็นสัปดาห์แห่งการอำลาแล้วนะ<ม>เราก็มาติดตามชมมาให้กำลังใจนักกีฬาทุกท่านกันนะคะไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ